สิบเก้าหนึ่งร้อยสิบเก้าสวัสดีครับผม MJ ครับวันนี้ผมจะมาแกะ กระปุกออมสินโปเกมอนครับ เริ่มกันเลยครับ
ค่อยๆดึงนะครับ เดี๋ยวแบงค์ขาด โอ้โห หมดแล้วครับ อ้าวกลางเตรียมคลี่ออกมาคลี่ออกมานับเลยครับ
หนึ่งร้อย
มาป้าช่วย วางตรงนี้วางนี้เดี๋ยวช่วยเอา
หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย
ห้าร้อยวางไว้หนึ่งกองห้าร้อยหนึ่งกองเว้ย
แปดสิบ หนึ่งร้อย พ่อนับยังไงได้หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่อันนี้ไม่หนึ่งพันสี่ร้อยแล้วนะ
เจ๊ก็นับก่อนสิว่ามันได้เท่าไหร่
หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสามร้อยหนึ่งพันสี่ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อย
แล้วทำไมมันจะเขียนได้หนึ่งพันสี่ร้อยอ่ะหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่
น้องเจจดไว้เท่าไหร่ล่ะครับเมื่อวานอ่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่
อยู่ไหนสมุดน้องเจอยู่ไหน
อยู่ในนั่นแหละ
อ้าวไหนเปิดหน้าที่น้องเจจดไว้ทุกวัน
แน่
ไหนครับ ที่จดจดไว้ทุกวันได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ทั้งหมดสิบเอ็ดวันถูกไหมครับ อ้าวถ้างั้นเจนับเหรียญให้หมดก่อนน้องเจนับเหรียญให้หมดก่อน อ้าวนับเหรียญให้หมดก่อน
สิบ ยี่สิบสามสิบ สี่ สี่ห้าร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยแปดห้าร้อยเก้าห้าร้อย สิบสิบเอ็ด สองสามสิบสี่ห้าร้อยทั้งหมดห้าร้อยสิบสี่
ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ น้องเจคิดได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ที่ที่เจบวก
เอ้ยคิดผิด
ที่เจบวกไว้ทุกวัน
คิดผิด
ผิดยังไง ไม่ผิดหรอก
อ่ะ ก็ถูกแล้วนี่
พ่อให้โบนัสเพิ่มหนึ่งร้อยบาท
ก็ใส่เพิ่มไปหรอก็ดูว่ามันเยอะกว่าเดิม
พ่อ อะไรอ่ะ ที่พ่อให้โบนัสเพิ่ม ที่ให้เพราะว่าเป็นความตั้งใจ ที่น้องเจทำให้จบภารกิจเข้าใจไหมครับ ดีใจไหมครับขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
อ่า
ถ้าสองพันที่จริงๆเนี่ย
คือ โอ้ยพอแล้วลูกแค่นี้แค่นี้นะป้าก็ว่ามันเยอะไปสำหรับเด็กแล้ว ฉะนั้น น้องเจแลกมาด้วยหยาดเหงื่อใช่ปะ น้องเจซ้อมวันละหนึ่งชั่วโมง
สองชั่วโมง
ถึงสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ใช่ไหมครับ อ่าน้องเจน้องเจเหนื่อย
สองวันแรกอะสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อ่า ป้าถามแบบนี้นะ MJ เหนื่อยมากไหมครับ แต่ละวันเหนื่อยมากไหม เหนื่อยมากเลยใช่ไหม MJ จะนำเงินไปใช้ อย่างมีคุณค่าหรือแบบสุรุ่ยสุร่ายครับ
เลยหมดเลย
<laughs> จริงเหรอ
เก็บไว้ห้าบาท
เก็บ น้องน้องขำเลยเจจะแบ่งเงินไปซื้อของให้น้องมั่งไหมครับ
ให้ซื้อให้หนึ่งร้อย
ซื้อให้หนึ่งร้อย แบ่งให้ปู่ไหมครับ ปู่ไปช่วยหนูเก็บบอลเกือบทุกวันเลยนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ โอ้โห คุ้มค่าคุ้มค่าแรงไหมครับปู่ คุ้มค่าแรงไหมครับปู่
ผมไม่เอาหรอก
ปู่ไม่เอาหรอกอ้าเมจิกโป้ <laughs> MJ ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วของภารกิจเนี้ย MJ จะฝากอะไรถึงเพื่อนๆเกี่ยวกับการเดาะบอล
สมาธิเยอะๆ
ใช้มาทีเยอะๆเหนื่อยมากไหม สนุกมากไหม ไม่สนุกเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วทำไมมันถึงจำเป็นต้องเดาะบอลครับ
ก็ว่าจะได้ก็จะได้ เยอะไง
ก็จะได้เยอะหมายถึงได้จำนวนเยอะหรือได้ตังค์เยอะ
ถ้าได้จำนวนเยอะ
ได้จำนวนเยอะ
มันก็จะเก่ง
นะมัน ครับอ๋อมันก็จะมันก็จะอะไรนะ
มันก็จะเก่ง
มันก็จะเก่งมันเป็นการมันมันคือ basic อย่างหนึ่งอ่ะ มันคือ basic อย่างหนึ่งในการควบคุมบอลให้อยู่กับเรา โอเคไหม หลังจากนี้ เราจะไม่มีกิจกรรมเก็บเงินแล้วนะลูก น้องเจตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ครับ
สามร้อยกว่าครับ
อยากได้สักเท่าไหร่สามร้อย เดี๋ยวถ้าถึงสามร้อยเราจะอัปเดตโพสต์คลิป ระหว่างฝึกนี้เราจะไม่โพสต์แล้วเข้าใจไหม อ่าเดี๋ยวถึงสามร้อยเมื่อไหร่เราจะ
โพสต์คลิป
โพสต์คลิป
ฝากกดติดตามช่องน้องเจด้วยครับ บ๊ายบาย
คนนี้มาให้กำลังใจ บ๊ายบาย